เรื่องราวที่ กระแสของต่อต้านอายุธนี่มันแรงมาก วันนี้มันชัดเลยครับว่าไม่มีใครเอาอายุธแล้วนะครับ ท่านจะเห็นว่าไม่มีใครกล้ามาเชียร์อายุธเลยครับ จากที่มีม็อบขับไล่อายุธไม่ว่าจะเป็นม็อบของทนายนกเขาม็อบของคุณจตุพรม็อบของคณะราษฎรม็อบของกลุ่มธรรมศาสตร์เพื่อการชุมนุมม็อบคาม็อบของคุณสมบัติบุญงามอนงค์และอีกหลายๆกระแส ไม่มีใครเอาอายุธ เพราะ เป็นที่ชัดเจนแล้วว่า พังกับพังเท่านั้น วันนี้ ต้องยอมรับว่าไทยรัฐเขาจับประเด็นนี้ขึ้นมาครับ ไทยรัฐจับประเด็น ทำโพล นี่ครับผมไม่เปิดนะครับเพราะเดี๋ยวเราเมื่อลิขสิทธิ์เขา แต่ขออนุญาตอ้างอิงเพื่อจะวิเคราะห์สถานการณ์ ไทยรัฐเขาทำโพลผ่านโทรทัศน์ไทยรัฐนิวส์โชว์เนี่ยนี่ครับ เขาเปิดทำโพลวันที่ผมจับข่าวแล้วดูข่าวเนี่ย แค่ 14-15 ชั่วโมง มีคน แสดงความเห็นเข้ามาเนี่ยนะครับ 2-3 หมื่นคน นะฮะ 2-3 หมื่นคนใน 2-3 หมื่นคนนั้น ปรากฏว่า แม่ดูสิผมเก็บข้อมูลไว้ ปรากฏว่า คนที่ไม่เอาอายุธนี่ มากเหลือเกิน90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ขอโทษนะครับผม ทำแล้วก็หลุดลุ่ยตัวเลขที่เขายืนยันอยู่ คนที่เคยเอาก็ไม่เอา คนที่ไม่เคยเอาเลยก็ลงคะแนนกัน แล้วไทยรัฐ เขาก็บอกว่า ถามว่าคุณยังเชื่อมั่นในประยุทธ์อยู่หรือไม่ คำถามเขานะฮะ ปรากฏว่า คนดังๆเนี่ย พอท่านเห็นแล้วท่านจะตกใจเฮ้ย ถึงขนาดนี้แล้วเหรอ คนใกล้ชิดพระราชินีเป็นนางสนองพระโอษฐ์คนอยู่ในวัง อย่างกรณีคุณ คนนี้ครับ ปิยภาส ที่แสดงหนังเป็นสุริโยไทยจำได้ไหมครับแม่ของอีจันอีตันเบียร์สิงห์นั่นน่ะ หม่อมหลวงหรือไงเนี่ยครับคนเนี้ย เขาก็บอกว่า ไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อมา2 ปีกว่าแล้ว โอ้โห นี่ครับหม่อมหลวงปิยาพัฒน์พิรมภักดีครับ นี่ ไทยรัฐเขาเปิดอย่างนี้เลยนะ ดาราพลอยเชอร์มาน เขาก็บอกว่าไม่อีกเสียงค่ะท่านได้พิสูจน์แล้วท่านเอง ได้พิสูจน์ตัวท่านเองแล้วว่าท่านปกครองประเทศได้ล้มเหลวและ ปน อะไรเนี่ยปังปินาศ ได้อย่างเหลือเชื่อนี่พลอยเชอร์มานบุญยศักดิ์ เห็นไหมครับ คุณแตงโม ดาราดังๆ not anymore ดูนะ อ้าวท่านดูนะครับต่อไปเลยครับกระแตแอร์สยามก็ไม่เอา นะครับคุณอ๋อมสกาวใจพูลสวัสดิ์ก็ไม่เอา คุณน้ำตาลชลิตาสวนเสน่ห์ก็ไม่เอา คุณปิ่นณัฐนันท์ชวีวงศ์ก็ไม่เอา แล้วปรากฏว่า คนที่ไม่เอาอายุธด้วย ทูลกระหม่อมอุบลรัตน์ครับเปิดข่าวด้วยครับ เห็นไหมครับ เธอใช้คำว่านิชา ใช้คำพูดกลางๆว่าทั้งเหนื่อยทั้งเพลีย พอกับตอบเข้ามาในคำถามของไทยรัฐด้วยครับ บอกทั้งเหนื่อยทั้งเพลียค่ะ โอ้โห แล้วภาพนี้ก็ถูกทำขึ้นมา นี่ครับคุณยังเชื่อมั่นในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือไม่ ท่านทูลกระหม่อมอุบลรัตน์บอกว่าพี่นางพี่สาวรอสิบอกทั้งเหนื่อยทั้งเพลียค่ะ เมื่อเป็นอย่างนี้ทำให้เราต้องวิเคราะห์สถานการณ์ไปอีกแบบหนึ่งแล้วว่าเอ๊ะ แล้วรอสิบยังจะอยู่เฉยอ่ะ ถ้าอยู่เฉยนี่พังนะ คำว่าพังในนี้ไม่ได้หมายความว่าล้มราชวงศ์นี้นะ แต่หมายความว่าเสื่อมเกียรติทรุด โทรม ไอ้ปิงที่ชื่อยุทธไอ้ปิงสามปอทล่านี่เกาะตัวท่านแล้วนะ ปิงเกาะนี่ไม่เหมือนอย่างอื่นเกาะนะ ดังนั้น ภาพนี้เห็นชัดนะครับ ว่าไปแล้ว แล้วท่านเรามาลองคิดดูสิครับ วันนี้ ไม่ใช่เฉพาะไทยนะครับ นิเคอีเอเชียบอก ไทยอาการหนักที่สุดในอาเซียนฟื้นตัว ยากที่สุดล้าหลังกับเขาหมดก็อย่างที่ปัญหาที่ท่านเห็น ดังนั้นความทุกข์ยากนี้มันจะกระทบไปถึงประชาชนหมด จากข้อมูลข่าวสาร ถึงขนาดอาจารย์หมอ ซึ่งสุภาพบอกต้องขอใช้คำสบถแล้วครับ คือด่าอายุธแบบใช้คำหยาบกันแล้ว ยอมหลุดคำสบถหลังคนที่อยู่หอคอยอ้างที่สั่งมาดีแล้วทั้งที่ด่านหน้าฉีดครบ2 เข็มติดละนาว นี่ครับมติชนเขาลง ผมไม่ต้องอ่านนะครับว่าเขาใช้คำว่า สระเอี้ยสระแม่งอะไรพวกนี้นะครับ คือสถานการณ์ขณะนี้เราถึงได้เห็นความเป็นจริงว่า สภาพการที่คนไม่เอาอายุธนี่ หนักหนาสาหัสมาก นี่ครับ ไทยรัฐเขามีคำถาม3คำถามเชื่อมั่นไม่เคยเชื่อมั่นไม่เชื่อมั่นแล้ว ท่านแอดมินตามหน่อย ปรากฏว่ามีคนตอบคำถาม 29,834 คนภายใน10 กว่าชั่วโมง ปรากฏคนเชื่อมั่นมี 3% เท่านั้นเอง คนเชื่อมั่นมี 3% ไม่เคยเชื่อมั่นเลย 82.3% ไม่เชื่อมั่นแล้วเคยเชื่อมั่นแต่ไม่เชื่อมั่นแล้ววันนี้กรณีของแม่นางตันนั่นน่ะ 14.7% ครับ คนจึง มโนกันว่ารอ10จะถีบอายุธออก ซึ่งก็เป็นเหตุผล เพียงแต่ว่าวันนี้ผมก็เกาะติดตลอด ว่ารอ10มีอาการยังไงก็ยังนิ่งเงียบ อันนี้ก็ต้องเกาะติดกันต่อไปนะครับในการวิเคราะห์สถานการณ์ อย่างที่ผมเรียนท่านแล้วว่าการวิเคราะห์สถานการณ์ที่แม่นที่สุด คือ ต้องตามติดข้อมูล และความแม่นมันอาจจะบอกไม่ได้ทันทีณเวลานี้แต่การตามติด แล้วก็ดูจากรายงานของสถานี Sunai TV ที่เติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยนั้น ก็จะเกิดความแม่นมากไม่ใช่ผมเก่งกว่า บรรณาธิการหนังสือพิมพ์ในประเทศไทยเพียงแต่ผมมีเสรีภาพมากกว่า วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับที่ท่านชมรายการ สด แล้วก็มีบรรยากาศเสียง soundtrack sound effect ไม่น่าเชื่อว่ากบเขียดอึ่งอ่างในสหรัฐอเมริกา เหมือนกับที่อยู่ในประเทศไทยเลยครับ วันนี้ออกรายการเหมือนอยู่ที่เถียงนาทันสมัยมาก แต่จริงๆแล้วผมอยู่ใน state park State park อย่างนี้ไม่ใช่ทะเลทรายแต่เป็น state park ที่อุดมสมบูรณ์ มีฝนตกครับเมื่อวานฝนตก ก็ทำให้ กบเขียดก็เลยร้องเพลิดเพลินดีนะครับ ก็ได้เป็นบรรยากาศกันเองกันเองนะครับ โอเคครับกราบขอบคุณทุกท่านแล้วพบกันอีก ในวันเสาร์ครับสวัสดีครับ